ปลูกมานาน กรีดมานาน
ครับ
แล้วก็เจอปัญหามาเยอะบ้างไหมครับ
เจอเรื่องปัญหานี่เจอจริง ๆ ครับ <laughs>
<laughs> เจออะไรบ้างครับผม
จะเจอพวกราดำราสีชมพู
ครับ อื้อฮือ
เออพวกใบร่วงนี่แหละครับพวกแต่ก่อน
ครับ อ๋อ เจอเยอะเลย แล้วแต่ก่อนน่ะ
ครับ
รักษายังไงครับพี่กึก
รักษาเขาว่ายาอะไรดีๆมาพ่นก็ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมครับ
อืม ยังเป็นเหมือนเดิมใช้
ครับ
ใช้มาเยอะไหม พวกยาเนี่ย ใช้มาเยอะไหม
ก็เยอะนะครับ เขาว่าอะไรดีๆก็เอามา
แล้วใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เหมือนเดิมนะครับนั่นนะ
เหมือนเดิม
ครับ
แล้วพ่อกึกใช้โดสมานานหรือยังครับ
มาเข้าปีที่สี่แล้วนะปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่
ปีที่สี่แล้วเออครับ
สี่ปีแล้วนะครับไม่ใช่น้อยๆ
ครับ
ทำไมถึงใช้มานานขนาดนี้ล่ะครับพ่อ
เพราะใช้แล้วมันได้ผลไง
มันได้ผลแบบไหนครับ
ได้ผล
อธิบายให้ผมฟังหน่อย
<chuckles> ได้ผลคือโรคเส้นดำก็ไม่เห็นมี
ครับ
ราสีชมพูก็ไม่เห็น
ครับผม
พวกใบร่วงก็ไม่เห็นครับ
อืม
น้ำยางก็สม่ำเสมอครับนะ
น้ำยางก็สม่ำเสมอ
ครับ
แต่ก่อนนี่มันเป็นยังไงครับ มันขัดข้อง มันไม่ไหลเหรอครับพ่อ
ครับ คือมันหมดไง
อืม
เออ มันท่อน้ำยางมันจะไม่เปิดไง หลังจากใช้โดสมาเนี่ยมันเปิดท่อน้ำยางดีขึ้นครับ
น้ำยางไหลเยอะขึ้น
ครับไหล
จากแต่ก่อนเนี่ยพ่อเป็นการกรีดแบบเป็นถ้วยหรือว่าเป็นแบบน้ำยางสดครับ
เป็นน้ำยางสดครับ
อืม แต่ก่อนก่อนใช้โดสเนี่ยพ่อได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ผลผลิตต่อเดือนก็ประมาณสักหมื่นกว่าถึงสองหมื่นนี่แหละครับ
สองหมื่นกว่าถึงสองหมื่นยี่สิบเจ็ดไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ ครับ
แล้ว ยี่สิบเจ็ดไร่ตอนนี้ล่ะครับที่ใช้โดสมาสี่ปี
ตอนนี้เดือนกว่าก็ประมาณหกหมื่นนะ
หกหมื่นเดือนกว่า
นะนะ ครับนะ
หกหมื่นเพิ่มขึ้นมาตั้งสามเท่าเลยนะพ่อ
ครับ ครับสามเท่าเลยครับผลดี
แล้วต้นทุนล่ะครับพ่อ
ต้นทุนนี่ประหยัดลงนะตั้งแต่ใช้โดสมาเนี่ยครับ <chuckles> ต้นทุนน้อยลงครับน้อยลง
<laughs> ทำไมอ่ะ อ๋อ
ขวดเดียวมันก็ใช้ได้เป็นตั้งหลายเดือนนะครับ
ขวดเดียวใช้ได้นาน
ครับใช้ได้นาน
คุ้มค่า
คุ้มค่าเลยครับนั่นนะ
แล้วทำไมถึงกล้าใช้นานขนาดนี้ครับพ่อ
ยังไงล่ะมันถูกใจตัวนี้เลยนะ <chuckles> ถูกใจ
อืม มันถูกใจ
อ่า
มันยังไงพ่อ มันถูกใจไง มันเขียว มันสวยอะพ่อ
เออมันเขียวมันเฉือนแล้วมันก็ดูดูไปแล้วมันไม่มีอะไรดีเท่าโดสนะครับตอนนั้น <chuckles>
<laughs> และที่สำคัญพ่อ ตอนนี้หลายๆจังหวัดเลย หลายๆพื้นที่ตอนนี้พ่อกำลังเจอโรคระบาด โรคที่ระบาดหนักคือโรคใบร่วงพ่อ
อืม
ร่วงหมดทั้งสวน ผลผลิตไม่ได้ ต้นยืนตาย สวนพ่อเจอบ้างไหมครับ
แต่ก่อนเจอนะแต่ก่อนไม่เจอตั้งแต่ใช้โดสมาเนี่ยป้องกันได้เลยครับเนี่ย
แล้วพ่อฉีดอะไรบ้างครับพ่อ
ฉีดสองอย่างเลยครับ
ครับผม
โดสเขียวกับโดส
โดสพลัสอืมฉีดทั้งทางดินและทางต้น
พาสครับ ครับ ครับ
ปัญหาเรื่องโรคใบร่วง
หายไป
หายไปเลย
ครับ
ประมาณกี่วันครับพ่อ
สิบห้าวันเห็นผลเลยครับตอนนี้
อ๋อ สิบห้าวันเนี่ยโรคใบร่วงก็เริ่มหาย
หายครับ
การแตกยอดใบใหม่ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นสร้างใบใหม่ขึ้นมาเห็นเห็นเลย
อืม เห็นได้เลยว่ามันสมบูรณ์ขึ้นสังเกตจาก
ครับ ใบ
ใบอืมแล้วยิ่งช่วงหน้าแล้งเนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงผลัดใบพ่อกลัวไหม
อ่าเออ อันนี้ก็กลัวนะช่วงผลัดใบนี่
ครับ ครับ
กลัวผลผลิตจะหายจะจะลดลงแต่นี่เราไม่ลดลงนะ
ทำไมครับพ่อ
ช่วงใบร่วงน้ำยางนี่ขนาดใบร่วงก็ยังอยู่ปกติดีนะครับเออฉีดไปแล้วนี่สวนอื่นนี่เขาร่วงก่อนนะ
โอ้โห อืม
อืมแต่สวนผมนี่ไม่ร่วงนะ
ครับ
จะร่วงทีหลังมันจะมีแตกยอดเร็วขึ้น
แตกยอดเร็ว
คือมันร่วงข้างบนข้างล่างยังไม่ร่วงนะ
อืม
มันจะแตกยอด เออครับออกอันนี้ร่วง
ออกออกออกเลย
อันนี้ออกไปเลยครับอืม
อือหือ ก็แปลว่าต้นยางมันสมบูรณ์ตลอด
ครับ
คนอื่นนี่ก็คือแป๊บเดียวร่วงหมด
หมด
กว่าจะงอกใบก็ยาก
ยาก
แต่ของพ่อยังร่วงไม่หมด แตกแตกยอดแตกใบละพ่อคิดว่ามันเกิดจากอะไร
ร่วงแตก ครับ ก็น่าจะเกิดจากโดสนี่แหละ ก็ขีดแล้วมันเห็นผลไงครับ
อืม
นี่
แล้วพ่อฉีดยังไงครับบำรุง
บำรุงอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
บำรุงต่อเนื่องเนาะ
ครับบำรุงตอนนี้คือหน้าฝนเราก็ขีดได้ หน้าแล้งเราก็ขีดได้ ไม่ต้องรอฝน หน้าแล้งเราก็ขีดเนี่ยนะ
ฉีดได้ตลอดฉีดได้ไม่ต้องรอน้ำไม่ต้องรอฝน
ขีดได้ตลอด ไม่ต้องรอครับเนอ
อืมใครที่อยากได้ต้นยางสมบูรณ์ตลอดทั้งปี มีความสมบูรณ์ต้านทานต่อโรคราทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นใบร่วง ใบจุดนะครับ ราเส้นดำ ราดำ ราชมพู หรือว่าไฟทอปธอร่านะครับ ไม่ว่าจะเกิดที่ใบหรือเกิดที่รากนะครับ ลองเปิดใจใช้โดสนะครับ ต้นยางของคุณจะสมบูรณ์ ต้นยางของคุณจะแข็งแรง อยากได้ผลผลิตที่ดี ต้องเปิดใจใช้โดสเหมือนพ่อ
คือ <laughs>
<laughs> เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนครับผม
สุดพิเศษวันนี้ โปร ห้า ขุนพลสำหรับชาวสวนยางพารา โดสเขียว โดส ซี โอ ทู โดสพลัส โดสฟาส และโดสแว็ก ราคา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท สั่งซื้อวันนี้ลดเลยทันที หกสิบเปอร์เซ็นต์